เตรียมตัวให้พร้อม อัปเดตเดือนมิถุนายนกำลังจะมา และนี่คือข่าวอัปเดตวันที่ สอง คุณจะได้รับชม สถานีประดิษฐ์ แก้ไขบั๊ก การเปลี่ยนแปลงร้านค้า Amazon Supercell ไอ ดี Get สถานีประดิษฐ์ ผู้เล่นบ้านสูงสุดณตอนนี้คือผู้เล่นบ้าน สิบเจ็ด สามารถสร้างอาวุธใหม่ได้ อาวุธใหม่มีชื่อว่า สถานีประดิษฐ์ เป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยม มีผ้าใบรูปเฟืองด้านบนปิดสิ่งประดิษฐ์อยู่ เราสามารถสร้างได้ฟรี เมื่อกดเข้าไป คุณจะพบกับสิ่งประดิษฐ์ที่ช่างก่อสร้างออกแบบ สาม ชนิด ได้แก่ หอคอยขอเกียว ตัวตึงดึงดาว ดึงศัตรูเข้ามาหาแล้วสตัน เครื่องพ่นไฟรอบทิศ พายุหมุนแสนร้อนแรงที่หมุนได้ไม่รู้จบ ปืนคกบดแหลก ยิงขึ้นฟ้าตกลงมาบดขยี้ เราสามารถเลือกใช้ได้แค่ชนิดใดชนิดหนึ่ง ระหว่างช่วงเวลาประดิษฐ์ และสามารถสลับไปใช้สิ่งประดิษฐ์อื่นได้ตลอดเวลา เมื่อเริ่มต้น เราจะได้ใช้สิ่งประดิษฐ์ทั้ง สาม ชนิดเลย โดยจะเริ่มที่เลเวลหนึ่งทั้งหมด คุณจะเห็นเลเวลสาม หมายความว่าเราทำการอัปเกรดเลเวลรวมกันได้ สาม คุณสามารถอัปเกรดพลังชีวิต อัปเกรดได้โดยใช้น้ำม่วง ช่องที่สองระยะเวลา cooldown อัปเกรดได้โดยใช้ทองคำ ช่องที่สามระยะเวลา stun อัปเกรดได้โดยใช้น้ำดำ เมื่ออัปเกรดตัวอย่างแก้วอัปเกรดพลังชีวิต ก็ใช้น้ำม่วงและเวลาอัปเกรด เมื่ออัปเกรดเราจะอัปเกรดช่องอื่นไม่ได้ แต่อาวุธยังคงทำงานนะ เมื่ออัปเกรดเลเวลเสร็จ ช่องพลังชีวิตจะเป็นเลเวลสอง และเลเวลรวมจะเป็นเลเวลสี่ คุณสามารถอัปเกรดได้เก้าเลเวล รวมเป็นสิบเลเวล ทั้งสามช่องรวมกันได้ สามสิบเลเวลครับ การทำงาน หอคอยขอเกียว หอคอยขอเกียวจะดึงศัตรูที่อยู่ระยะไกลเข้ามา และ stun พวกนั้นซะ น่าเสียดายที่เครื่องจักรถล่มเมืองหนักไปหน่อย การอัปเกรดช่องที่หนึ่งจะเพิ่มพลังชีวิตเลเวลละ ห้าร้อย หน่วย การอัปเกรดช่องที่สองจะลดเวลา cooldown การโจมตีเลเวลละ ศูนย์จุดสอง วินาที การอัปเกรดช่องที่สามจะเพิ่มเวลา stun ศัตรูเลเวลละ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ที่เลเวลสูงสุดหอคอยขอเกียวจะมีพลังชีวิต ห้าพัน หน่วย cooldown การโจมตี ห้าจุดสาม วินาที stun ศัตรู สามจุดหก วินาที ตัวอย่างการโจมตี เมื่อฐานเข้ามาในรัศมี หอคอยขอเกียวจะดึงฐานเข้ามา และทำการ stun ฐานแทบจะไม่รอดจากตรงนั้นเลย มันเหมาะสำหรับดึงผู้กล้ามา เพราะผู้กล้ามีความสำคัญมาก หากเราเสียผู้กล้าไปหนึ่งคน อาจทำให้การโจมตีไม้นั้นแป๊กได้เลย ลองเล่นสูตรปู่วอกใกล้ๆ จะเห็นว่าปู่โดนดึงไปแล้ว และตายเฉยเลย แบบนี้แก้มองว่าเราไม่ควรเสี่ยงเล่นปู่วอกลูกไฟใกล้ๆหอคอยขอเกียว ลองดูเจ๊ล่องหนบ้าง ถ้าเราล่องหนช้า มีโอกาสสูงที่หอคอยขอเกียวจะดึงเจ๊ไปฆ่า สำหรับการทำลายหอคอยขอเกียว แก้วคิดว่าเราเล่นสูตรสแปม ยัดเข้าไปที่หอคอยขอเกียวได้เลยนะ เพราะมันดึงฐานได้แค่ทีละตัว หากคุณวางแผนจะเติมเกม แก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store เติมที่นี่จะได้ของแถมเพิ่ม แก้วได้ใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบาย เติมผ่านลิงก์นี้แก้วได้รับส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกท่านที่ใจดี สนับสนุนแก้วมาตลอด เครื่องพ่นไฟรอบทิศ เครื่องพ่นไฟรอบทิศหมุนได้ไม่มีมึน เครื่องพ่นไฟรอบทิศสร้างพายุหมุนเพลิงได้ไม่รู้จบ โดยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูภาคพื้นดินและอากาศที่อยู่ใกล้เคียง การอัปเกรดช่องที่หนึ่งจะเพิ่มพลังชีวิตเลเวลละ หกร้อย หน่วย การอัปเกรดช่องที่สองจะเพิ่มความเสียหายต่อการตีเลเวลละ ยี่สิบ หน่วย การอัปเกรดช่องที่สามจะเพิ่มยิงปะทุเลเวลละ หนึ่ง นัด ที่สูงสุดเครื่องพ่นไฟรอบทิศจะมีพลังชีวิต หกพัน หน่วย ความเสียหายต่อการตี สี่ร้อย หน่วย ยิงปะทุ ยี่สิบหก นัด เวลาจัดฐานให้วางมันไว้ตรงกลาง และมีสิ่งก่อสร้างหรืออาวุธล้อมรอบ เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ทำให้เครื่องพ่นไฟมีเวลาโจมตีได้นานมากขึ้น สูตรที่ใช้ทหารตัวเล็กๆอย่างไมเนอร์ หมูป่า และบอลลูน น่าจะเล่นยากมากขึ้น วิธีการทำลายเครื่องพ่นไฟ ให้ใช้ทหารที่มีเลือดเยอะๆไปจัดการมันเลย ปืนคกบดแหลก หินก้อนใหญ่ติดหนามแหลมของปืนคกบดแหลกลงสู่พื้นดินด้วยความสง่างามดุจโกเลม ก่อนที่จะกระดอนไปโดยรอบเพื่อสร้างความเสียหายข้างเคียง การอัปเกรดช่องที่หนึ่งจะเพิ่มพลังชีวิตเลเวลละ ห้าร้อย หน่วย การอัปเกรดช่องที่สองจะเพิ่มความเสียหายต่อวินาทีเลเวลละ ห้า หน่วย การอัปเกรดช่องที่สามจะเพิ่มความเสียหายเป็นบริเวณเลเวลละ ศูนย์จุดสอง ช่อง ที่เลเวลสูงสุดปืนคกบดแหลกจะมีพลังชีวิต สี่พันเก้าร้อย หน่วย ความเสียหาย สองร้อยสี่สิบ หน่วยต่อวินาที ความเสียหายเป็นบริเวณตาราง สองจุดห้า ช่อง ตัวอย่างการโจมตี มันโจมตีได้เฉพาะพื้นดิน ฉะนั้นถ้าจะปรับเป็นสิ่งประดิษฐ์นี้ต้องมั่นใจว่าคนที่จะมาตีเราจะใช้สูตรพื้นดิน แต่ว่ามันก็โจมตีผู้กล้าได้นะ เห็นแบบนี้คุณอาจจะคิดว่ามันไม่โหด แต่เข้าจริงมันโหดมากๆเลย หากใครที่ไม่เคยเจออาวุธนี้มาก่อน บอกได้เลยว่าเจอครั้งแรกมีเหวอแน่นอน มันโจมตีเร็วมากและโจมตีกว้างมาก แก้วคิดว่าตั้งไว้ด้านริมฐานน่าจะดีที่สุด ป้องกันการเล่นผู้กล้าที่ริมฐานอย่างเจร่องหนหรือปูวอกลูกไฟ หากฐานพื้นดินมาเป็นกลุ่ม รับรองว่ามีเจ็บยกตี้ ปืนคกบดแหลก มันโหดมาก หินกระดอนไปมาอย่างน่ากลัว วิธีการทำลายคือบุกเข้าไปตรงๆเลย และอาจจะต้องใช้คัมภีร์มาตาของปู่ช่วยด้วย เรากลับมาดูข้อมูลสถานีประดิษฐ์กันต่อ จะมีสิ่งประดิษฐ์สามชิ้นเปิดให้ใช้งาน ระหว่างช่วงเวลาประดิษฐ์ โดยทั่วไปช่วงเวลาประดิษฐ์จะมีระยะเวลาสามเดือน และจะมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่มาแทนที่ในช่วงเวลาประดิษฐ์ถัดไป ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าท่านใดที่ไม่ได้อยู่บ้านสิบเจ็ดแล้วจบช่วงเวลาประดิษฐ์ คุณจะพลาดการเล่นสิ่งประดิษฐ์แรกๆเลย ต้องเล่นอันใหม่เท่านั้น หากนับเวลาไปอีกสามเดือน สิ่งประดิษฐ์ใหม่น่าจะมาประมาณกลางเดือนกันยายนครับ เริ่มซีซั่น ฟีเจอร์นี้มีชั่วคราว ซีซั่นจะมีเวลา สาม เดือน และจะมี สี่ ซีซั่นใน หนึ่ง ปี เมื่อซีซั่นรีเซ็ต ผู้เล่นจะได้เริ่มสิ่งประดิษฐ์ใหม่ เมื่อเริ่มซีซั่นจะมีหนึ่งในสองอย่างนี้เกิดขึ้น หนึ่ง หากคุณผ่านเงื่อนไขสำหรับซีซั่นนี้ ระบบจะให้คุณเลือกสิ่งก่อสร้าง หนึ่งในสามสิ่งก่อสร้าง และจะมีโหมดฝึกสอนเมื่อเริ่มซีซั่น สอง หากคุณไม่ผ่านเงื่อนไขสำหรับซีซั่นนี้ ระบบจะลบสถานีประดิษฐ์ออกจากบ้านของคุณ และลบออกจากผังบ้านทั้งหมด ที่แก้เข้าใจคือ ถ้ามีบ้าน สิบแปด มา แต่เรายังอยู่บ้าน สิบเจ็ด แล้วเริ่มซีซั่นใหม่ เราจะไม่ผ่านเงื่อนไขครับ ต้องขึ้นบ้าน สิบแปด ก่อน และนี่คือข้อมูลสถานีประดิษฐ์ใหม่ เป็นอย่างไรบ้างครับ โดนใจคุณผู้ชมหรือไม่ แก้ไขบั๊ก อัปเดตนี้มีบั๊กที่ได้รับการแก้ไข ดังนี้ การเปลี่ยนแปลงร้านค้า มีปุ่ม Info ในร้านค้าที่ลิงก์ไปยังบทความ เพื่อแสดงรายละเอียดราคาและมูลค่าของข้อเสนอในเกม ปุ่มร้านค้าจะมีการแจ้งเตือนเมื่อมีข้อเสนอพิเศษใหม่ ผู้เล่น Amazon หากคุณเป็นผู้เล่น Amazon จะได้รับการแจ้งเตือนว่าข้อเสนอในร้านค้าจะถูกลบออกจากเกมในอัปเดตนี้ เพราะอัปเดต Clash of Clans ล่าสุดจะไม่ลงใน Amazon App Store หากคุณเป็นผู้เล่น Amazon ต้องเชื่อมต่อ ไอ ดี กับระบบ Supercell ไอ ดี เพื่อเซฟเกมและเล่นได้ต่อไป Supercell ไอ ดี Guest ผู้เล่นที่เล่นโดยไม่ใช้ Supercell ไอ ดี จะได้รับ Account Supercell ไอ ดี Guest ดังนี้ และนี่คือข้อมูลข่าวอัปเดตเดือนมิถุนายนวันที่ สอง เป็นอย่างไรบ้างครับ สถานีประดิษฐ์ว้าวไหม และคุณจะอัปเกรดอะไรก่อน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และเจอกันอัปเดตใหม่เร็วๆนี้